พี่น้องครับตอนนี้ ขอเชิญ พี่น้องมาเบิง การเบิงกุ้งครับเบิงกุ้ง สิตึกแหเบิงกุ้งครับบัดนี้ โดยที่ ผู้ เอาน้ำกุ้งมาให้เลี้ยง เพิ่นมา ติดเครื่องตีน้ำให้ครับ นี่ครับเครื่องตีน้ำ นี่ครับ เบิ่งว่า สิมาตึก มาตึกกุ้งให้เบิ่ง อันนี้เป็นรอบรอบที่ ให้อาหารกุ้ง มีถาดให้อาหาร ปกติที่ทางผมได้ให้อาหารไว้ทุกมื้อแต่ตอนนี้ก็บ่มีอาหารก็บ่มีกุ้งครับ แต่เพิ่นบอกว่า ถ้าเห็นแน่ๆจะต้องตึกแหเบิ่ง นี่ครับแห แต่แหกระตาห่างเติบได้ล่ะ
ก็ติดอยู่นะครับ
เห็นเพิ่นบอกว่าห่างขนาดนี้มันอาจจะบ่ติดบ่ติดหลายเพราะว่ากุ้งบ่ทันใหญ่
บ่หลาย
เฒ่าแก่จาก โชคอนันต์ฟาร์มมาเองครับ จากอำเภอเดช ตอนนี้ ติดเครื่องตีน้ำเพิ่งเสร็จครับ เดี๋ยว สักครู่ก็คงจะได้เปิดให้ ท่านผู้ชมได้เบิ่งเครื่องตีน้ำ ให้ออกซิเจน กุ้งครับ แต่ว่าตอนนี้เรามาเบิ่ง เบิ่งกุ้งพร้อมกันเนาะ ตึกแห แหก็บ่ได้ใส่ดนมันอาจสิ อืม เพิ่นคงสิมีฝีมือในการ ประมงเนาะ <coughs> ตึกแห ความคล่อง คือสิมีกว่า ผมนะครับ กำกำลังเบิ่งชำระสาสาง แห ว่ามีหยังติด ติดบ่ นี่คงสิพร้อม สถานที่เขาก็บ่ทันเรียบร้อยครับ ก็ว่าเศรษฐีคนมาเบิ่งกุ้งแล้วครับ มาทางนี้เนาะ ตากล้องกับบ่กล้าลงไป อ่ะเมื่อกี้ว่านหัวหาแล้วบ่ครับ
ว่านะครับ
บ่ว่าเลยเนาะ ช่วงนี้แหละช่วงที่ให้อาหาร ประจำ เลี้ยงมาสองเดือน เป็นครั้งแรก ที่ตึกแหลองเบิง เพิ่นบอกให้ตึกแหก็บ่ให้ตึกจักเทื่อ จนเพิ่นได้มา ตึกเองครับ โอ้โห <laughs> ว่านแห ว่านแหกลมเลย นี่ฝีมือ สมกับเป็นนักประมง ผู้เลี้ยงกุ้ง อ้าว มีบ่บัด ไปใส่ล่ะ ฮะ
ตาบอกใหญ่
ฮะ
ตามันใหญ่เกิน
คือตาใหญ่
ตาใหญ่เกิน
ตาแหใหญ่เกิน
ที่ต้องปรุง นี่แหละ สามสิบตัวโลนะครับ สามสิบ
มันต้องขนาดสามสิบตัวโล
ซ้ำกุ้งกินได้
ซ้ำกุ้งกินได้แห แหที่มาตึกมันจึงสิติด เอาได้บาด แหห่าง แต่เพิ่นบอกว่ารุ่นเดียวกันที่เลี้ยงอยู่อีกบ่อหนึ่ง ก็ตึกแหได้อยู่แต่หังตาที่กว่านี้ เอาลองจุดใหม่เบิ่ง ท่านผู้ชมก็ลุ้นไปนำกันครับ เบิ่งติล่ะตาแห
ข้างในก็บ่ติดครับ ตามันห่างหมด
อืม
ตาขนาดนี้นะ มันต้องพวกกุ้งประมาณ ยี่สิบตัวโล
ประมาณยี่สิบตัวโลจึงสิติด
ยี่สิบสามสิบตัวนี้บ่ติดครับ
ยี่สิบสามสิบตัวโล
กุ้งกุ้งแปดสิบตัวโลเอง
อืม
ใส่แหเส้นหนึ่งว่า
ต้องใส่แหเส้นหนึ่ง ชึบ อ๋อ จังได้ก็ติดมาเห็นจากตัวในเถาะ มีไม่มี
บ่มีทาง
มีไม่มี
บ่มีทางเต็ดหันตาห่างปานนี้
อืม
เฮ็ดย่อเสกอาหารเอาครับ ใส่ย่อตัวนั้น
ต้อง
เดี๋ยวสิบอกวิธีเฮ็ดให้
เอ่อเฮ็ดย่อ เฮ็ดย่อแล้วให้อาหาร ให้อาหารมากินก็ยกขึ้น ถึงจะเห็นกุ้ง ก็แปลว่ามื้อนี้พลาด เที่ยวนี้พลาด เห็นที่ต้องเบิ่งอยู่ในย่อนะครับ นี่ ให้อาหารรอไปแล้ว ก็ยังบ่ได้กุ้งนะครับ เพิ่นถามว่า กุ้ง ขึ้นมาเกาะบ่ เกาะน้ำเกาะน้ำฟังบ่ ตอบเพิ่นว่าบ่เกาะ เออดีแล้วถ้ากุ้งบ่มาเกาะน้ำฟังแปลว่ามันบ่ขาดออกซิเจน ถือว่า ใช้ได้ ถ้ามื้อใดกุ้งมาเกาะน้ำฟังเป็นแถวนั่น แปลว่ามันขาดออกซิเจน แต่บ่อเฮานี่บ่บ่ บ่มีบ่เห็นกุ้งจักโตที่มานี่
ตัวนี้ย่อด้วยครับ
นี่เพิ่นกำลังแนะนำวิธีการ
ตัวนี้เอาพะแยงเขียว เอาพะแยงเขียวมาเหยียบขึ้นโค้ง
ครับ
ขึ้นขึ้นผามัน พะแยงเขียวเขาก็วางวางทับพะแยงเขียวเขาก็
อืม
ดึงเหยียบเหยียบเหยียบ เหยียบขอบเทิง เหยียบให้มันตึง เขาก็เอาเสือกมัดสามมุม หนึ่งสองสามขึ้นมาสิ
ครับ
เสือกย้อนลงไป
ครับ
ต่อใหม่ต่อใหม่ไปก็ได้หรือว่าไปหมองเหล่าเหล็กนั่นก็ได้ครับย้อนลงเลย
อืม
เอา
เอาไปแท่นแท่นรอบก็ได้เนาะ
คือรอบเนี่ย บ่ได้เอาไว้เช็คว่ากุ้งกินเท่าใดครับคันนั้นเช็คบ่ได้ต้องเป็นแบบนี้
อืม อืม อ่า
แบบนี้หมายความว่า นี่เป็นพะแยงเขียวเป็นผืนมัน
ครับ
ตัวนี้เขาก็เย็บพะแยงเขียวเข้ามา
ครับ
มันก็จะเป็น เขินไว้ย่อมันก็จะเป็น เวลากุ้งเอาอาหารใส่ว่ามันจักสอนหนึ่ง เช่นว่าตอนเช้าเฮาหว่านโลนึงเฮาก็หว่านไปโลโลนึงหว่านทั่วบ่อ เฮาก็เหลือไว้อีกช้อนหนึ่งมาไว้ในยอนี่เพื่อเช็คว่า มันกินอาหารหมดบ่ในในมื้อหนึ่งเนาะ โดยธรรมชาติแล้วคือว่า กุ้งกินอาหารข้างนอกก่อนก่อนจะมาเข้ายอ
อืม
ถ้าในยอหมดข้างนอกก็หมดนี่คือธรรมชาติของมัน
อืม
จะกินข้างนอกก่อนถึงจะมาเข้า
ข้างนอกตามจุดที่เขาให้
แม่นครับคือกินตามผืนดินก่อน
พื้นดินก่อน
ก่อนจะมาเข้ากินในยอ
อ๋อ
นี่คือนิสัยของมัน
มันยังสิข้ามขึ้นมา
แม่นครับก็เขามากินยอเวลาเรายกปุ๊บ มันก็ดีดออกไปมันมีนี่กันมันก็ดีดออกบ่ได้ มันจะดีดโตดีดออกตามแน่นอนเลยตึ๊ดๆไปมันก็มาชนนี่มันออกไปบ่ได้
อืมมีหน้าล่ะอยู่ในรอบบางเทื่อ มันดีดออกไปเลยเพราะว่ามันมีทางออก
ก็นั่นแหละครับทีนี้มันมีทางออกมันดีดไปปุ๊บมันก็โดนนี่เขาก็ยกขึ้นมาเขาก็เห็นกุ้ง
อืม
นี่คือวิธีการเสกอาหารโดยใส่ยอ
ครับ
เขื่อนไว้ย่อครับ
เดี๋ยวสิเอาไปใส่แพเขียวเนาะ
ครับเดี๋ยวเรื่องเกี่ยวไม่เป็น
อัน ตอนนี้ ต้องทดสอบทดสอบเครื่องปั้นน้ำให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ กำลังไปเปิด เบเกอร์ครับ นี่ครับ ที่ผ่านมา เขาเปิดน้ำ ประปาให้มันพุ่งขึ้น เพื่อให้ออกซิเจน ตอนกลางคืนแต่ว่าตอนนี้ก็ มีที่ ตีน้ำ ที่ออกซิเจน สมบูรณ์แล้วครับสมบูรณ์แล้ว ตั้งเวลาพร้อม เขาตั้งเวลาได้นะก็ครับ เพื่อที่จะจำได้อีก
แล้วตั้ง ทุ่มหนึ่งครับ
ทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งแล้วก็
ไปปิด
ไปปิดประมาณสามสี่ทุ่ม
สามสี่ทุ่ม
แม่นครับแล้วก็พัก
ประมาณสามสิบห้าสี่สิบห้านาที
แม่นครับ
แล้วก็เปิดอีก
เปิดอีกประมาณสี่ชั่วโมงแล้วก็ให้มันพักอีกประมาณครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
แล้วก็เปิดอีก จนมาไปดับตอนหกโมงเช้า
หกโมงเช้าดับ
แม่น
มันจะเป็นจังหวะ ตาม ไทม์เมอร์เนาะ
ครับผม
timer ที่ตั้งเวลาไว้ นี่ตอนนี้บ่ถึงเวลาเพราะเขาตั้งเวลาว่าทุ่มหนึ่งเนาะตั้งเวลาทุ่มหนึ่งแต่ว่าตอนนี้เปิดให้เบิ้ง เปิดท่านผู้ชมเบิ้งครับ นี่ก็สิได้เฮ็ด ที่หลังคาให้เครื่อง ในโอกาสต่อไปครับ กุ้ง ก็จะชื่นใจเพิ่นได้อากาศได้ออกซิเจน นะครับ ส่วนกุ้งใหญ่ส่ำใดนั่น เดี๋ยวเฮ็ดย่อเรียบร้อยก่อน มื้อหลัง ท่านผู้ชมก็จัง สินำเสนอท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอขอบคุณครับ ที่ติดตาม รับชม ช่องมานาเฮา ที่ติดตามช่องมานาเฮาไปเรื่อยๆเด้อครับเด้อเบิ่งการเลี้ยงกุ้งเบิ่งผลผลิตที่ได้มันเป็น แนวใด ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ